Hey Ness, wait me on the old town road, I am coming. โอเค พอแล้ว อู้ ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้พอแค่นี้
โอ้ เทรนนี้มันเหนื่อยจริงๆเลยอะ
โอ้ยดูเธอสิ perfect จัง โอ้ยฉันอยากเป็นแบบเธอจังเลย เธอเจ๋งสุดๆอะ
โอเค ห้า สี่ สาม
<laughs> เออ
เล็กซี่ นี่มือถือพี่นะ เอาคืนมา
โอ้ยขอใช้อีกหน่อยนึงนะ
เล็กซี่ พอได้แล้ว
เออเฮ้ยเออเออ
อืม เออโถ
เออเออ
ดูเธอสิ อยากเป็นแบบพวกเขาเหรอ
แอชลีย์หยุดเลย ฉันชอบพวกเขาจริงๆอะ
ไม่เห็นจะเจ๋งเลยเล็กซี่อย่าไปอยากเป็นแบบนั้นเลย
ไม่ฉันอยากเป็นอะเอามาสิฉันต้องการมันเอามือถือมาโอ้
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะเออเออ
โอ้ย
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
เออ
เอ้ย
เออเธอทำค่ะ
เออ ไม่แม่แอชลี่ทำอะแอชลี่พี่พูดอะไรนะพี่ก็รู้หนูไม่ได้ทำอะ
หนูเป็นลูกคนโปรดของแม่ หนูไม่โกหกแม่ค่ะ
เฮ้ย
น้องทำ
โอ้ยล้อกันเล่นหรือเปล่าแอชลี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้า
ไม่ยุติธรรมเลยทำไมทำแบบนี้กับหนูอะ
เล็กซี่แม่ไม่สน เฮ้ย
โอ้โหแม่
และหยุดร้องไห้ซะ
พี่ของฉันใจร้ายที่สุดเลยทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ไดอารี่ระบายความเครียดของฉัน สักวันฉันจะโด่งดังให้ได้ ฉันรักเธอเจสซี่สักวันสักวัน สวัสดีเออสั่งอะไรดีคะ
ขอโซดาส้มค่ะ
อะฮะโซดาส้มแล้วคุณล่ะคะ
ฉันขอเป็นสตรอเบอรี่
โอเค
เออ
รอสักครู่นะคะ
ทำไมพนักงานดูเงอะงะจัง
ไม่รู้สิดูแปลกๆด้วยอ่ะ
มาแล้วสาวๆนะมาแล้วโซดาส้มของคุณส่วนอันนี้เป็นเครื่องดื่มสีชมพูเออขอโทษค่ะรัสไม่ใช่สตรอเบอรี่ของคุณเอ้ยขอโทษค่ะขอโทษจริงๆ
นี่มันไม่มืออาชีพเลย
เอ้ยขอโทษค่ะนี่เพิ่งครั้งแรก
แล้วฉันจะต้องจ่ายเงินด้วยเนี่ยนะ งั้นก็เอาไป เราจะไปละ
ฉันไม่เคยทำพลาดนะคะ สาวๆฉันขอโทษจริงๆโถ่ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันตลอด บัตรฉันไปงานปาร์ตี้ของเจสซี่นี่นาอู้ อะ ฉันจะต้องหาชุดใส่ไปงานปาร์ตี้แล้วฮะ นี่ตัวโปรดเลย ฮะ นี่ฉันมีแค่นี้เหรอเออไม่เป็นไรใส่ตัวนี้ก็ได้ เยี่ยมมาใส่กัน อ้าดูดีมากเลย
เสียงดังจังเธอทำอะไรเนี่ย
กำลังเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้ของเจสซี่นะ
เอ่อ อย่างแรกเลยเธอดูไม่ได้เรื่อง
เออเออ
ปาร์ตี้ของเจสซี่เหรอ
ฮะ
เธอเอามันไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อมือถือได้เลยนะ
ไม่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 นี่คือโอกาสที่จะทำให้ฉันมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักเลยนะ
เออ เราหาเงินจากมันได้นะ
ไม่เอาอ่ะนี่โอกาสของฉันนะ
เออ ฉันไม่เข้าใจเธอเลย อย่างน้อยก็หาชุดใหม่เถอะ เออ
โอ้ลืมไปเลยว่ามีตัวนี้ yes ฉันรู้ว่าจะทำยังไงให้มันเหมือนที่โชว์ใน ติ๊กต็อก เลย ใช้ยางมัดผมมาตรงนี้ ทำซ้ำๆเอ๊ะ อะและทีนี้ก็ใส่ลงไป ใช่หวังว่าเธอจะว่ายน้ำเป็น ทีนี้ก็ใส่สีใส่ลงไปอีกไม่ต้องประหยัดรอสักพักแล้วก็อ่ะไหนดูสิบีบน้ำออกเยอะๆโอ้ว้าวโอเคได้เวลาเป่าให้แห้งรอให้คนอื่นเห็นเสื้อใหม่ของฉันไม่ไหวแล้วถึงจะทำครั้งแรกแต่ก็สำเร็จ
ฉันไม่ได้โกรธฉันแค่
ฉันไม่ต้องทำเสียงดังเพราะว่าแม่หูไม่ค่อยดีอะอุ๊ยอุ๊ยโถ่ให้ตายสิ โอ้ไม่นะ เฮ้ยอะไรอะแอชลี่เหรอ
อืม อุ๊ย หวังว่าแม่จะไม่ได้ยินนะ
อืมอืมแอชลี่
อืม
อ่า
โอ้ไม่นะ
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกันนะ สาวๆ เล็กซี่แอชลี่อยู่ไหนกันเนี่ย สาวๆ แม่จะไปหานะ
โอ้ยได้โปรดได้โปรดโอ้ยโอ้ยต้องหลบต้องหลบมา โอ้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะใช้นี่ดีกว่าเธอทำได้แน่นอนโยนไปเลย
<laughs> เธอจะเออเออ
อ่าฮะ
โอ้ได้ผลเหรอฉันควรรีบไปไม่ควรให้เจสซี่รอนาน yes ว้าวบ้านของเจสซี่สวยจังเลยอะ
โอ้ไม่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 คุณครับคุณต้องออกไป
เออ เออเออแต่
เราไม่ได้อยากซื้อคุกกี้หรือหนังสือไม่ครับขอบคุณ
เออ เออฉันฉันฉันมานอนค้างที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนอนค้างคืนนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ตั๋วค่ะ
ไหนดูหน่อยครับ ตัวที่คุณว่า อืม มันดูปลอมนะครับ อืม
โอ้
ผม
เออนี่มันคริสต์มาสแล้วนี่นา
นี่มันฤดูร้อนแคนดี้
และ เออ เออใช่
ขอโทษนะครับคุณหนูช่วยผมดูนี่หน่อยสิครับ
อืม
มันเป็นของจริงหรือว่าของปลอม
อืม มันเป็นของจริง แปลกแฮะ เพราะที่ดู
เอ๊ะ
จน ต้องของปลอมแน่
เออ เออแต่ว่าฉันได้รับบัตรเชิญมานะเอ๊ะ
ไปเอามาจากไหนอ่ะ เธอดูแบบว่า ดูเหมือน
เออเออนี่ ฉันว่านะแต่งตัวให้ดูจนน่ะเป็นเทรนด์ในตอนนี้แน่ๆ
อืม เธอว่างั้นเหรอ ก็ได้ ตามมา
อืม อะ
ฉันหิวแล้ว
โอ้ใช่ฉันด้วยนะ
ใช่ฉันก็ด้วย
อืม
ดีนะเนี่ยที่เรามีของว่าง
โอ้
ฮะ
กินให้อร่อย
เยี่ยมเลย
มันทำจากแร่ธรรมชาติเป็นทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม เอ้าโอ้มันโลหะเหรอ
มันคือทองเอานี่ไปสิ
แอปเปิลจริงนี่เจสซี่
นี่เธอทำอะไรน่ะ อย่าจับมันนะแอปเปิลธรรมดาหรอ
โอ้พระเจ้า
เอาจริงดี
ฉันมีแซนด์วิชด้วยนะ
แต่ว่าฉันไม่ได้กินแป้งมาแปดปีแล้วอะ
อ้าว อ่ะรับไปสิ
เออ สุดยอดเลยอะ
ไม่อยากเชื่อเลยวันนี้จะเป็นแขกของฉัน อืมอืม โอ้ท้องของฉันร้องใหญ่แล้ว ถ้าฉันได้กินอะไรสักหน่อยแล้วก็ โอเค ขอฉันบ้างสิ
อืมอืมอืม เอาทุกคน
มันอร่อยจังเลย
อืมดีใจจังที่เธอชอบอะ
เธอไปเอามาจากไหนอะสตาร์บัคหรอ
เอาเปล่าฉันทำเองเลย
ฮะ โอ้ อีขยะแขยง
โอ้ ฉัน
โอ้ โอ้พระเจ้า
ฉันขอโทษนะเป็นผมพี่สาวของฉันแน่ๆเลย
นี่มันผมเธอ เพราะมันแตกปลาย โอ้ ฉันละจะอ้วก
เออ
ฉันขอโทษจริงๆอ่ะโอ้ย
เออ อืม
เอ้า
โอ้
จมูกฉัน ทำไมมันใหญ่แบบนี้
โอ้ไม่หรอกเจสซี่
ผมของฉัน
มันดูดีอะ
สวยมาก
มันสวยแล้ว
แต่ฉันดูสวยได้มากกว่านี้อีกอืม
ส่วนฉันฉันก็อยากได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยอะ
เฮ้ย
อืม
เออเออเมื่อเช้านี้กลิ่นปากฉันแรงมากเลยฮะ แหละ
เออน่าขยะแขยงจัง
เออ เออ เออใช่
แม่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
โอ้
แม่เอาน้ำมาให้กิน โอ้แม่นี่มันพื้นที่ส่วนตัวนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ไง
เออค่ะ
<laughs> ไงสาวน้อย ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
เออชื่อเล็กซี่ค่ะ
โอ้ เธอดูน่ารักจัง
อืมอืม
แม่มันไม่อร่อยเลย
เออใช่ความจริงมันอร่อยได้กว่านี้นะ
อืมแย่
อืม เฮ้ยหิวน้ำมากเลยค่ะขอบคุณมาก
เอาเจสซี่ อ่ะ โอ้แหวะ แล้วพวกลูกกำลังคุยอะไรกันอยู่ เรื่องหนุ่มๆหรือโรงเรียน โอ้แม่ขอฉีดสเปรย์สักหน่อยนะ เออแม่คะ หนูว่าแม่ควรไปได้แล้ว <laughs> ไปก็ได้ ไปลูกรัก อย่านอนดึกล่ะ
แม่ของเธอเจ๋งดีนะ
ดีดมากตั้งหากแคนดี้
อืม
แคนดี้ดูชุดของฉันสิ
อืม โอ้ว้าวสวยมากเลย
มันเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าจากปารีสเลยนะ
ว้าวเจ๋ง เจ๋งจริงๆส่วนของฉันสั่งพิเศษจากอิตาลี
จริงเหรอ
อืมแล้วเธอล่ะ
แล้วเธอล่ะ
เออเออของฉันโอเคเยี่ยมเออ เธอชอบมันไหมอะ
เออ อ๋อ เราจะไปสปากันใช่ไหม
เดรสของเธออยู่ไหน
อ่าชุดของฉันอยู่ระหว่างส่งนะจากลัตเวีย <laughs> อุ๊ย โอ้โอ้ยพระเจ้าช่วยโอ้โอ้
โอ้พระเจ้า เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้
กล้าดียังไงเธอทำเดรสของแคนดี้ขาดชื่อเสียงเธอด้วย
โอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษนะ
ฉันโมโหมากเธอควรออกไป
เออ โอ้ฉันขอโทษ โอ้
ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
ฉันขอโทษโอ้ไม่ โหยเกือบสำเร็จแล้วโอ้ย โอ้
โถโถโถ เล็กซี่ แม่ผิดหวังในตัวลูกมาก
แต่แม่คะหนูอธิบายได้
ถ้ากลับบ้านดึกอีกครั้ง ลูกจะโดนกักบริเวณ
หนูแค่ไปบ้านเพื่อนมาเองนะคะ
เออเหรอเพื่อนเหรอ
แม่คะได้โปรดฮะ แอชลีย์
ฮะ
เธอทำชีวิตฉันพัง
อืม
ที่ได้ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแอชลีย์พอที่
เธอ
โอ้ยแอชลีย์ฉันเกลียดเธอ
ผมบอกเรื่องนี้คุณไปแล้วต่อให้พูดซ้ำอีกหลายครั้งหรือไงเออเออโอเค
ได้แล้วค่ะเครื่องดื่มค่ะ
อ๋อขอบคุณครับบริการดีจังมันน่ากินมากอ่านี่เอาไป
ขอบคุณนะคะ
เอาไปซื้อน้ำดื่มให้ตัวเองนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้มะกอกโอ้พระเจ้าช่วยฉันชอบมะกอกอืมโอ้โอ้
โอ้โอ้คุณคะ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
อืมเติมความสดชื่นสักหน่อย อ้า อร่อยจัง โอ้โอ้
อุ๊ย
มันติดคอฉัน
คุณโอเคไหมคะ
คุณช่วยชีวิตผม
ดีใจนะคะที่คุณไม่เป็นไร
ตอนนี้รับไป
โอ้
รับไปสิ
โอ้ เออ
บัตรนี้มันไม่จำกัดวงเงินนะรับไปสิ
เออเดี๋ยวนะแน่ใจเหรอ
แน่นอนคุณช่วยชีวิตผมไว้ รับไปมันเป็นของคุณ
ขอบคุณค่ะเออ ฉันขอลาออก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มืออาชีพเลย ฮะโอ้มะกอกนี่ งำงำงำอืม
เดี๋ยวละแปลงโฉมแล้วล่ะ
เยี่ยมเลย นั่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวทมนต์เนรมิตแล้วนะ
อ้าเฮ้ย
เราจะถอดแว่นออก
โอ้ อะฮะโอ้
ทีนี้มาเพิ่มความสวยให้ดวงตากัน อยู่เฉยๆนะครับสาวน้อย ฉันอยากให้มัน perfect
อ้าวว้าวเจ๋งเลย
มาต่อที่ตาอีกข้างกัน และ perfect เอาละสาวน้อย มาเนรมิตคิ้วสวยๆให้เธอกัน
ว้าว
แทนที่จะเป็นเอ่อเอ่อจะว่าไงช่างเถอะ
อ่าฮะ
ต้องแบบนี้แหละ กดลงไปด้วยฟองน้ำและเรียบร้อย เสร็จแล้วยอดเยี่ยมมาก
โอ้ว้าว
มาทำความสะอาดฟันแสนล้ำค่าของเธอกัน ฉันอยากลองอุปกรณ์ใหม่อยู่พอดีเลย
เอ๊ะ อะโอ้
งับเข้าไปซะที่รัก
มันขอมอง
เสร็จแล้ว
อุ๊ อะฮะเจ๋งเลย
ฮะ มีทรงที่ดีกว่าเหรอ อ๋อ ว้าว ฉันสวยจังเลยอะ ฉันอยากได้เสื้อผ้าใหม่ ไหนดูสิโอ้ yes ตัวนี้และพวกนี้ด้วย
โอ้ เออ
ฉันซื้อได้ทุกชุดเลยอะ
เออ
ฮะ
เออ
อะ
โอ
จ่าย้เงินหน่อยค่ะ
โอ้ได้ได้เลย
อืมเออ
เออ
อะไรอะเอ้า
เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นั่น
มันสวยจังเลย ขอซื้อได้ไหมคะ
ฮะแน่นอนครับ
เย้
อ่าฮะ
อย่างสุดท้ายลิปสติก
เออพระเจ้า
เออฉันอยากได้ลิปสติกอันนี้ด้วยอ่าฮะ
ได้เลย เออฮะไหนดูสิเอ่ออะไรเนี่ย ไม่ผ่านเหรอเออ
อ่าฮะ โอ้ฉันชอบลิปสติกอันนี้มาก
แบบนี้ไม่ได้นะ อือ แย่หน่อยนะครับบอร์ดของคุณรูดไม่ผ่านนะ
โอ้ เอ้ยเอ้ยดูเหมือนว่าเงินจะไม่พอสงสัยว่าเงินหมดเดี๋ยวฉันยืมลิปสติกของพี่ก็ได้นะขอบคุณค่ะ bye โอ้ได้โปรดอย่าเพิ่งตื่นเลยนะแอชลีย์ ไหนดูสิ อ่าอยู่นี่เองอย่าแตะต้องเหรอฮะอ๋อเหรออย่าคิดที่จะเปิดเด็ดขาดเอาสายไปแล้วล่ะอ่ะฮ่าโถไม่เอานะแอชลีย์คำเตือนพวกนี้หยุดฉันจากความสวยไม่ได้หรอกเออ ฉันไม่แคร์หรอกในที่สุดก็จะได้ลิปสักทีหนึ่ง เอาให้ตายสิเธอใส่ตัวล็อกเอาไว้ด้วยเหรอเฮ้ย บ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพราะนั้นนั่นแหละว่าเธอขี้เกียจและหนึ่งฮะดูเหมือนจะถูกนะทีนี้ก็เอาออกได้แล้ว yes เครื่องสำอางของแอชลีย์ตอนนี้เป็นของเล็กซี่แล้วล่ะ สวัสดีคนสวย ในที่สุดฉันก็ได้โอ้สีสวยจังเลยฉันมั่นใจว่าฉันทาแล้วสวยกว่าแอชลีย์แน่ๆพร้อมแล้ว อ่า อ่านี่เป็นวันที่ดีจริงๆในที่สุดฉันก็ได้พักผ่อน <gasps> บ้านะแคนดี้กับเจสนี่
แคนดี้ฉันมีเรื่องซีเรียสอยากจะคุยกับเธอ
เออเออ เออว่าไง
อธิบายเรื่องนี้ทีสิ
อืม คนฉันอยากแนะนำแฟนเราให้ฉันรู้จักแคนดี้
ไง
เยี่ยม
เจสฉันอธิบายได้นะเออใช่
เนี่ยเหรอ กับแฟนเก่าฉันเนี่ยนะ
ใช่นี่สกอตแต่มันไม่ได้จริงจังอ่ะฉันอยากฉันอยากฉันอยากจะบอกเธอเรื่องนี้เออมันมันเป็นแค่เออเกมหมุนขวดน่ะเออใช่
หัวใจของฉันเป็นแค่เกมหรอ
ไม่
ฉันผิดหวังมาก
ไม่
เธอรู้อะไรไหม
ฮะ
เธอไม่ใช่เพื่อนฉันอีกแล้ว แต่เธอเป็น
เธอเหรอ ฮะอุ๊ปส์เอ๊ะใช่แล้ว
เออ มาสิ
อ่ะเออได้เลยโอ้ล้อกันเล่นเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เออเอออย่าร้องไห้เลยนะ
ฉันรู้สึกแย่มากเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เออ นี่อย่าร้องเลยเออคือฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลยอะสิ
เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
แน่นอนเจส
ส่งข้อความไปดีไหมโอ้
ไม่
ฉันจะทักเขาไป่
ไม โอ้ย
อ๋อ
นี่มันน่าอึดอัดอะ
ไงสกอต มันไม่ใช่ว่าฉันแคร์นายนะ แต่ บางทีเราควรเจอกัน
ฮะ ไม่ เธอไม่ต้องทำแบบนั้น
ฉันโทรไปหาแม่นาย แล้วเธอบอกว่าเราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดเท่าที่เธอเคยเจอมา
เออ ฉันว่ามันน่าอายนิดหน่อยนะ
ฉันไปดูดวงมา แล้วหมอดูบอกว่าดวงเราสมพงษ์กันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอย่าพิมพ์แบบนั้นเลยโอ้ไม่นะ
ฉันส่งไปแล้ว
โอ้ เออเขากำลังพิมพ์อาจจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า โอ้ไม่นะ
ตอบได้สั้นมาก
มาทำ TikTok กันไหมฮะ
ฮะ ติ๊กตอก
เออเออใช่
โอเค
ลุยกัน ฉันชอบ TikTok ของฉันจัง
เธอดู โอเคดี
ขอบใจ โอเคมาดูของเธอบ้าง
มาลองกัน
ดู TikTok นี้สิมันสุดยอดมากเลยคิดเหมือนกันไหม อ๋อ
ฉันดูน่าเกลียดมากเลย
ไม่ไม่ใช่เลย
ไม่มีใครมารักฉันแน่ๆ
เออต้องมีสิเออ ว้าวอาหารนี่นะหิวสุดๆเลยอะ เฮ้ย
เอาเลยเพื่อนรัก
ขอบใจ
ฮะเธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
เออ เออโทษที
มาถ่ายรูปกันก่อน
เออ ฉันลืมมือถือไว้ที่บ้านน่ะ
อ่ะ เธอลืมมือถือเหรอ
เออโทษทีนะ เออพี่สาวฉันเอาไปตั้งหากล่ะ
อ่ะ ทำไมเธอไม่ซื้อใหม่ล่ะ เธอแปลกจังอย่าทำให้ฉันอายสิ
เออ เออโทษที
มากินกัน
เอออะฮะนี่มันไม่น่ายากเกินไปนะอะฉันเกือบได้แล้วโอเค perfect ใกล้แล้วเร็วเข้า
อะไรเนี่ย เธอเคยกินซูชิมาก่อนหรือเปล่า
อ้าวแน่นอนเคยสิ
ดูเหมือนจะไม่นะ
ฉันเคยกินนะมันก็แค่
เออพระเจ้าเออช่างมันเถอะ
เออไม่ฉันทำได้ดูสิเห็นไหมฉันทำได้เลย
อ่ะ นี่มันตลกมาก
เออ
โอ้
อ๋อ
พระเจ้า
เออโทษทีนะฉันมักจะใช้เออเออตะเกียบแบบอื่นน่ะ
เธอรู้ไหมว่าตัวเองแปลกแค่ ลองเดาสิว่าใครโทรมา
สกอตเหรอ
อ๋ออย่าตลกนะหลังจากเพิ่งคุยกับเขาแบบนั้นเนี่ยนะแคนดี้ต่างหาก
แอชลี่เหรอ
สวัสดีอดีตเพื่อนสนิทของฉัน
โอ้แทงใจดำ
อย่าทำขายหน้าแบบนั้นสิ toxic จริงๆเลยฉันไม่พร้อมจะยกโทษให้
ไม่พูดแรงไปหน่อยเหรอ
บาย เธอถือได้ไหมมันสกปรกนิดหน่อยอ่ะ
เออได้สิ
เดี๋ยวฉันกลับมา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ไม่นะไม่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 โอ้ได้โปรดละได้โปรดขอร้องขอร้องอย่าแตกได้โปรดโอ้ไม่นะแตกละเอียดเลยโอ้ฉันต้องซ่อมมันน่ะ ฮะฉันมีเคล็ดลับใช้ยาสีฟันไงโอเคฉันทำได้ฉันทำได้ฮะฮะฮะฉันเคยดูมันเคยดูใน ติ๊กต็อก โอเคฉันจะทาลงไปอ่ะใช่ใช่ใช่โอ้ยเร็ว โอ้มันไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลเฮ้ยไม่เอานะ
เล็กซี่
เออคือเออ
เล็กซี่
เออ
เธอทำอะไรอยู่น่ะ
เออไม่มีอะไรคือว่ามันไม่มีหรอก
ทำไมมียาสีฟันด้วย เธอซ่อนอะไรอยู่ด้านหลังน่ะ เกิดอะไรขึ้น
ฉันขอโทษฉันทำมือถือเธอพังอะมือมันลื่นมันสกปรกมากและฉันพยายามซ่อมมันด้วยยาสีฟันฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันเพิ่งได้เครื่องใหม่มา
ฮะ เอาจริงเหรอ
มันสกปรก มันสกปรก เธอสามารถโยนลงถังขยะได้เลย โอเค ใช่ค่ะพ่อ หนูอยากได้กระเป๋าใบนี้มากๆ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เออ เราเคยสนิทกันมากกว่านี้ ฉันควรทำอะไรเพื่อเธอ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ไม่มีเลย แล้วนี่ล่ะ โอ้ขนมปัง เยี่ยม ไหนดูซิและ มาม่าอืมคิดอะไรออกแล้ว เธอต้องชอบแน่ๆน้องสาว ขั้นแรกก็คือการต้มน้ำให้เดือด ทีนี้แค่เทน้ำลงในมาม่าแล้วก็รอจนกว่ามันจะสุก เอามันมาวางบนเตากัน ฉันควรทอดมัน รสชาติมันน่าจะดีขึ้นอ่าฉันทำอาหารเก่งจัง ห้ามลืมขนมปังด้วย ใส่ขนมปังสองแผ่นลงไปในมาม่า มันจะต้องเป็นแซนด์วิชที่อร่อยเหาะไม่มีใครต้านทานไหว และขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายตัดออกเป็นสองส่วน ใส่โรสแมรี่ นี่โรสแมรี่ใช่ไหมและเสร็จเรียบร้อยอย่างกับในโชว์อาหารที่โด่งดังเลย เธอต้องชอบมันแน่ๆอืม วางเทียนเอาไว้จะได้ดูสวยกว่าเดิม และแน่นอนรูปด้วย เห็นไหมฉันแค่เธอแค่ไหนน้องสาว แล้วก็รอ ฮู้ ทำไมออกไปนานจังเลย แม่กำลังมา
แอชลีย์
ไม่นะฉันต้องปิดความลับไว้เออฉันทำไงดี
อืม แอชลีย์
เฮ้ไงคะแม่ทุกอย่างโอเคดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
อืมแล้วเล็กซี่ล่ะจ๊ะ
เออเธออยู่นั่น
อืมอืมฮึอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยน่าสนใจดีนะ
โอเคค่ะแม่อย่าไปกวนเธอเลย
นอนไหวนะวันนี้เนี่ยอืมนั่นดูน่ากินดีนะ
ใช่ใช่ค่ะฝันดีค่ะแม่อ่าฟู เธออยู่ไหนเนี่ย น้องสาวที่น่าสงสารเธออยู่ไหนนะ เออเออ อะไรเนี่ย ไดอารี่เหรอ พระเจ้าช่วยเล็กซี่ฉันบอกเธอเรื่องใหญ่คนรวยนี่แล้วฉันต้องไปตามเธอ หืม เป็นบ้านที่หรูจัง
เจสซี่เธอตลกจังเลยอ่ะ
เออฉันรู้นะ ลองดูนี่สิ
อ๋อ
ใจเย็นนะเธอ ยายคนไร้บ้านนี้เป็นใคร
เออ เออใช่ฉันไม่รู้จักเธอ
โอ้เธอไม่รู้เหรอ แต่ทำไมเธอทาลิปของฉันล่ะลูซี่รู้จักเธอไหม
อุ้ยเล็กซี่ต่างหาก
เล็กซี่ต่างหาก เราจะกลับบ้านกัน
ไม่ ฉันไม่กลับไปกับเธอหรอกฉันชอบที่นี่
โอ้ชอบงั้นเหรอโอเคงั้นก็อยู่เพื่อนจอมเฟกไปบาย
ฮะ ไงก็ได้ไปซะอย่ากลับมาอีก ไม่เห็นรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าช่วย ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังโกรธจริงๆนะ
เออไม่ฉันโอเคจริงๆฉันก็แค่อยากจะ
ลาน่าลูซี่ไม่ว่าเธอจะชื่ออะไรเธอควรออกไปซะ ยังไงก็เถอะตอนนี้ตำรวจมาที่นี่แล้ว
อะไรนะโอ๊ยให้ตายสิฉันต้องไปแล้ว
เป็นคืนที่เคร่งเครียดจริงๆเลย นี่มันเครียดจนรับไม่ได้จองนวดผ่อนคลายดีกว่า ทีนี้ได้เวลาเติมความชุ่มชื้นแล้ว
อืม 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 อืมอืม
อืม อืมอืม
อืม
อืม
เอ๊ะ
มาสิมามา
แอชลีย์
อือ
ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย
เหรอ
ไอโฟน ไง
โอ้ฉันมีมือถือใหม่แล้วเย้
Yes และเธอรู้อะไรไหมฉันมีอีกเครื่องด้วยตอนนี้เราทั้งคู่มี
เย้
ไอโฟน แล้ว เย้